โห โลฮิล70,000ถือว่าเป็นโลฮิลที่ฉันเคยทำได้เยอะที่สุดเท่าที่เล่น Seraphine support มานะ คือทำถึงมาก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาเล่น Seraphine support ก็จะใช้ build เดิมเลยนะคะ ที่ฉันได้แนะนำพวกเธอไปเนาะ build Seraphine โลฮิลทานโลกีสนั่นนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็สามารถรับชมได้นะคะ ฉันลงไว้คลิปก่อนหน้านี้เอง ตานี้ก็แบบใหม่แบบสับดีนะคะ ตานี้จินเป็น support นะ ส่วนไคสะก็เป็น AD นะคะ เอาเซ มี bone plating เหมือนกันค่ะ ตานี้ก็แอบงงๆอยู่ หล่อนจะ poke สู้หรอ ก็มาดิบีดดรอป1แมตช์ หนีก่อนค่ะ ไม่ให้ยิงหรอกค่ะนะสี่ฉันว่าเห็นมันเดินอะแถวเนี้ย นี่ไงมันหวานจริงๆด้วย ตีก่อน โอเค เผื่อป่าเราจะมา gank จะได้มา gank แบบสะดวกนะคะ ก็แรงอยู่นะ เอาดีๆ นี่ยิงตัวโน้ตแบบช่ำๆ ฉันว่า ก็อาจจะกดเลนได้มั้ง เพราะว่าแบบซีเวียก็คงแบบยิงชิ่งคลิปไปเรื่อยๆอ่ะ เจอ poke จนแบบเลือดน้อยมากอ่ะ แต่คือเราไม่ได้เอา ignite มาน่ะ ก็อาจจะปิด damage ยากอยู่ฉันว่า โอ้ย มันวาง trap ในพุ่มเต็มเลยนั่นน่ะ อ๋อ สวยมาก เอสเรียว แล้วก็ตามต่อแบบเก็บๆลด เอสเรียวคือ ulti มาสวยมากอะ ได้ปะ ได้ปะ ต้องได้แหละ เลิศ คือยกความดีให้เอสเรียวนะคะ ulti มาโดน2ตัวเลยอะตอนนี้ก็น่าจะฉ่ำแล้วแหละ เพราะว่าเราเก็บฝั่งนั้นได้2ตัวก่อนเนาะ ว่าอย่าเพิ่งกลับซีซีเวีย หล่อนไม่อยากได้เพจสักนิดหรอ โอเค ไม่เป็นไร ถ้าหล่อนอยากกลับฉันจะเอาเองก็ได้ อุ๊ย ฉันว่าแบบจีนมันแอบอยู่ในพุ่มแล้วก็ชอบแบบวางแท็บนะ แต่ก็ดูดิ โดนจะเลือดน้อยแล้วว่ะซีเวียน่ะ ก็ไม่เป็นไร save save ไปก่อนก็ได้ค่ะ นี่ เลือดน้อยไปจ้ะ ซีเวียกลับละ หล่อนเดินไปไหนอะ อ๋อ ลงไปเอาฮันนี่ฟู้ดเหรอ โอเค ก็ลงทุนดี <laughs> เดี๋ยวฉันจะแบบโปกโปคลิปรอละกันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวใกล้เกิดแล้ว มีเวลาเกิดแล้ว มังกรกับลิฟ ก็เดี๋ยวรอดูป่านะคะ ว่าจะเอาอะไรเนาะ ใครหลุดอ่ะ แล้วคือแบบป่าหลุดจ้า คือตอนนี้สามารถขอรีเมคได้ไหมอ่ะ กี่นาทีแล้วอะ4นาทีแล้ว โอ้โห ไม่น่าขอรีเมคได้แล้วมั้งเนี่ยฉันว่า ชิบหายเวอร์ ฉันว่าน่าจะเสีย object ตามระเบียบนะ แต่ก็ลองพยายามดูก่อนแล้วกันเนาะ ไม่ทันน่ะ คือแบบ ได้ไหมเอ่ยคริสตาน่า กาเลนมันวิ่งมาแล้วนะ ระวังนะคะ ลุมมันหน่อยสักได้ไหม ถ้าลุมมันได้ก็ดีนะ มีเบิ้ลโล่ให้ โอเค ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องตามก็ได้ ก็ได้แต่ภาวนาให้นางมอร์กาน่ากลับมานะ เพราะว่านี่คือรีเมคไม่ได้แล้ว ถ้าจะนั้นก็คือเหมือนกับยอมแพ้ฟรีอะตอนเนี้ย แต่คือฉันไม่อยากแพ้อะโอ้นั่นไง จริงๆหลุดจริงๆด้วย คืออย่าเพิ่งยอมได้ไหม ลองสู้ก่อนได้ไหม เพื่อนางจะแบบ มีการกลับมาอะไรประมาณเนี้ย เพื่อนางจะแบบกลับมาอยู่ใน ไฟสุดท้าย เนาะอ่ะแล้วโลกความสวยปะ แล้วทิศเห็นไหมทิศก็เล่นได้อยู่นะคะ เสียมังกรเสียทางลิฟต์เลย แต่บางทีแบบได้ป่ะได้ป่ะโอ้เนี่ยเพื่อนเราก็เล่นได้นะ เอาดีๆแล้วว่าเอาช่ำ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  คือแบบ หวังว่าโมกาน่าจะกลับมานะเนี่ยเห็นไหมทุกคนเล่นได้อ่ะเบิร์โลความสวยเนี่ยไม่คิดหรอกค่ะ โดนร้องเพลงเรียกมาตบช่ำๆยั่วๆและอีจินจะเป็นศพต่อไปนะเอาดีๆ ถ้าฉันล็อกโดนอะนะอ่ะเราล็อกโดนอุ้ยนิดเดียว มอร์กาน่ารีบกลับมานะคะ เนาะรีบกลับมาเนาะคือฉันตอนนี้คือฉันมองโลกในแง่ดีแบบมากๆอ่ะมองโลกในแง่ดีแบบเวอร์เวอร์อ่ะเอาดีๆถ้าเรายอมแพ้ก็คือยอมแพ้แบบเสียเปล่าเลยอ่ะตอนเนี้ย ก็เลยขอลองมองโลกในแง่ดีก่อนละกันนี่ก็การฉ่ำจ้าคือเลือดป้อมกลางก็เหลืออีกแค่นิดเดียวนะ เดินไปยิงโน้ตแบบเชิดๆมั่นๆ จบ เดินไปยิงโน้ตแบบมั่นหน้านะคะ ได้ละ ทิศโดนกดสนั่นเลยนะอยู่ด้านล่างแล้วเอดีเราว่าไงคะสาวได้เปล่า เหลือนิดเดียวจริงๆลิฟก็โดนปล่อยกลางด้วย ถ้างั้นเดี๋ยวน่าจะ เตรียมตัวเลย Oh my fucking god เรียบร้อยค่ะ จบ น่าจะได้ป้อมบนแหละฉันว่าแต่ว่าป้อมกลางก็คือแตกไปแล้วด้วยถือว่าแลกๆกัน ไม่เป็นไรโมกาน่ากลับมาได้ยังคะได้ key item ชิ้นหลักแล้วคือ Harmonic นั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะเสี่ยวปิงมากเลยอะเพราะว่าทั้งฝั่งเขาและฝั่งเราเนี่ยชื่อผู้เล่นเวียดนามเนี่ยเยอะมากรู้สึกเหมือนอยู่ในดงเวียดนามอะแล้วไหนจะชื่อเกาหลีนะแต่พิมพ์เวียดนามนะคะทีมฉันอะบนโลกความสวย เกือบเครียดนางไซล่ามาอีกอุ๊ยชิบหายเอสเรียวโดนหนีทันไหมอะ มาสักหน่อยไหมฉันบิดดอบดักนางได้นะเอ้ย บอกกันนะกลับมาแล้ว ยินดีต้อนรับกลับค่ะ ดีใจ ดีใจที่แบบไม่ต้องแพ้ฟรีตาเนี่ยคือแบบ เฮ้ย อย่างน้อยมอร์กาน่าก็กลับมานะคะ ก็ happy ละ โอ้โห เปิด ulti ไล่เลยเหรอ ฉันว่าหล่อนเลือดร้อนมากอะ แต่ว่าถ้าต้องการขนาดนั้นเดี๋ยวจะส่งขอความต้องการให้ค่ะ เย้ ต่อเสียงแบบเลิศเลิศเชิดเชิด แล้วฉันก็ได้คิวด้วยไง โอ๊ะนางเซตมาระวัง ไม่เป็นไรค่ะ มีบอลโลความสวย ได้ปะ ถ้าได้นี่คือลดนะ อ้าว แล้ว Seraphine double kill เฉย อยู่ดีๆ มงก็ลงหัวนะคะ แบบช่ำๆ เอาบอลโลปะ ฉันว่าเดี๋ยว มีสิทธิ์ที่จะได้ป้อมบนอีกสักป้อมนะ เพราะว่าการเลนอยู่ล่าง อันนี้ไงมีตัวหนึ่งใครสะ แต่ก็ไม่ต้องแคร์ค่ะ เพราะว่า เรามากัน4คนนะเนาะ แต่ว่าถ้าได้ป้อมบนแล้วก็ถอยนะ เอาดีๆ โอเคเชิดเชิดกลับแบบเชิดเชิดเลย โอ้โห ทิศคือถ้าได้ก็ดีอะ แต่ว่าอย่าไปตายนะ โอเค อ่ะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ถือว่าแลกกันไปเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปขึ้นเป็น Archangel ต่อเลย มังกรตัวแรกเสียไปไม่เป็นไรนะ แต่มังกรตัวเนี้ยต้องขอได้บ้างเนาะ เราจะไม่ยอมให้ฝั่งนั้นได้โซมังกรเด็ดขาด ได้แหละ ก็ถือว่าเลิศไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกตาเนี้ย กาเลนก็คือดันบ้านยั่วเกิน เอาดีๆ มาเดี๋ยวฉันมาช่วยเธอละเทส อ่ะ ล็อกชาม อ่ะ จะหนีไปไหนล่ะ เย้ ต่อเสียงความสวยและ1แมตช์ เอสเรียวขีดไปแล้วเหรอ อ่ะ แต่ไม่เป็นไร ฝั่งนั้นตาย2ตัว เราตายตัวเดียว ถือว่าได้อยู่ อ่ะ เรามาช่วยสักหน่อยปะ ช่วยสักหน่อย มันหลุดโซ่พอดีอ่ะ ประเด็น อ่ะ สวัสดีจ้า เซต มาถึงก็เอาเลยเหรอ เห็นหน้าก็เตรียมจะจิกวิกเลย แล้วซีเวียคือไล่ตบสนั่นมาก อ่ะ เบิร์ลโลความสวยไป ฮิวแบบหวานๆนะคะ ก็เลิศอยู่นะ ซีเวียแอบเกิดละ โอเคค่ะ ฉันได้อาร์คแองเจิลแล้วตอนเนี้ย โอ้ซีเวียไปไกลอะไรขนาดนั้น ใจเย็นนะคะ เราบวกเป็นทีมหน่อยเนาะ เฮ้ย นี่คือเป็นครั้งที่2แล้วนะ ที่กดยอมในตานี้เนาะ ซึ่งฉันก็ไม่รู้หรอกว่าจะกดยอมทำไมนะคะ แต่ก็ ใจเย็นๆเนาะ ตานี้เล่นดีๆก่อนนะคะ แค่เราไม่กดยอมจนมอร์กาน่ากลับมาได้แล้วเนี่ย ก็ถือว่าฝ่าฟันอุปสรรคกันมาแล้ว กาเลนก็มาล้อหลังอีก อ้าว แล้วซีเวีย ซีเวียไปอะไรขนาดนั้น ไม่มองทีมหน่อยหรอ ว่าฉันกับมอร์กาน่าโดนกาเลนมันสับหัวอยู่อะเมื่อกี้ ก็ลึกเกิน คือแบบทีมเรามันยังไม่ได้นำขนาดนั้นนะตาเนี่ย เอ้า เดี๋ยวนะ ทำไมมันโผล่โอ้โห นางโดนดักกระดิเมื่อกี้ เฮ้ยแต่มุมสวยนะ เอาดีๆแล้วตรงเนี้ย เย้ โอ้ my gosh ulti สวยมาก ulti พลิกไฟหรือเปล่าคะเมื่อกี้สี่ตัวช่ำๆนี่ แฟดเป็นล็อกเลย แต่ว่าเมื่อกี้คือสวยจริง ก็ ซีเวียตายตัวเดียวแต่ฝั่งนั้นตาย3ตัวก็อ่ะถือว่าเป็นการแลกที่คุ้มค่านะคะ แต่ก็ไม่อยากให้เล่นประมาทขนาดนั้นเอาจริงๆ เพราะว่า ฝั่งเขาเอาดีๆ ฝั่งนั้นครบกว่านะ ฝั่งเราเนี่ยเอาดูเธอพวกเธอดู AD 3ตัวนะจ๊ะ อาการเซตไว้อย่าให้เซตมันมาแย่ง โอ้โห มาเลยเหรอ มาเลยเหรอ แล้วฉันได้คิว คือถ้าเราเล่นตึงเล่นไม่ประมาทอะฉันว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถชนะได้นะ มา เดี๋ยวไปเอามังกรต่อเลย ถ้าได้มังกรน้ำแข็งตัวนี้นะ จะเพิ่มมิติความฉ่ำของ Seraphine build นี้ไปอีกพวกเธอ ค่าเร่ง skill มันจะลด โอเค ลดค่ะ ใครโดนไล่อะด้านบนอะ ซีเวียเหรอ ซีเวียอีกแล้วเหรอ รับบทเป็นนางสร้างเรื่องอีกไหมนะ รอดปะน่ะ โอ้ดีนะ โอ้ ก็รอดนะ การเล่นแบบ อ่ะกระตุกอีกแล้วค่ะ คือแบบ โอ้ย ulti กูปล่อยเป็นชาติแล้วค่ะ คือแบบอะไรก่อน พอหายกระตุกปุ๊บแล้ว ulti ปล่อยเลยเหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอ นี่ไง ฉันบอกแล้วว่าแอบเสี่ยวปิงตาเนี่ย ก็ปิงจริง กะว่าจะรอดแล้วนะซีเวีย สรุปคือไม่รอดเหมือนเดิมเนาะ แต่ไม่เป็นไรคือ เอสเเราก็รอดอยู่ ดันบ้านฉ่ำอยู่ เพราะว่าเรามีบารอนด้วยแหละ มันก็เหมาะสมที่จะดันบ้านอะเดี๋ยวไปช่วยนางก่อน เอาไง อ่ะ แฟดมาโลฮิลเหรอ อย่างน้อยก็ต้องรอดนะคะ ช่วยขนาดนี้ละ ห้ามตายนะทีสคือตานี้ต้องแบบ save เพื่อนแบบสุดใจ ชิบหาย คือน่าเสียดายอะอยากให้ป้อมล่างแบบแตกมากเลยอะเลือดก็เหลือนิดเดียวเอง อ๋อเดี๋ยว มีกระตุกเป็นเล็กๆบางจังหวะด้วยนะพวกเธอ เอสเรียวโดนได้ปะ ไม่ได้อ่ะคลิปก็หมดอีกฉันว่าไม่น่าตีแตกแน่เลยอ่ะถอยก่อนก็ได้มอร์กาน่า ฉันว่าไม่น่าได้แล้วแหละเอามันเย้ ตายนะคะ มีสิทธิ์ตายอยู่นะคะอ่ะถอย ไม่ได้อ่ะเมื่อกี้ เอาอีกาเลนมาไม่ตายหรอกมั้งฉันเบิ้ลโลฮิลให้อยู่มาเลยมาทางนี้ อ่ะแค่เดี๋ยว refight แค่โซนไว้นะอย่าเพิ่งบวกนะ อ่ะฉันได้ Cosmic Drive แล้วด้วยเตรียมตัวค่าเร่ง skill ฉ่ำแล้วตาเนี้ย ทิศเราได้2อ่ะก็คุ้มอยู่ต้อง save ทิศให้ทัน ไม่เป็นไรฉันมีบอลโลความสวยอยู่ ก็มาดีมีบอลโลให้เพื่อนค่ะแล้วก็เย้ สวยเลิศตานี้คือได้ Elder ละเอาดีๆมาเอา Elder เลย เพราะว่าฉันเห็นไซร่าล่าสุดคือกันบ้านล่างอยู่ ไม่น่าจะ หรือมันจะลงมาทันวะ แต่ก็ไม่น่าทันไหมเรามี AD ทั้งสองคนนะ มันอยู่ไหนอะว้าว Oh my god เสียวถึงสันหลังค่ะเมื่อกี้ ถ้าโดนลัดไปเมื่อกี้ก็แอบเกมพลิกอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกไซร่าก็คงได้ Elder แค่คนเดียวอะแต่อันนี้คืออะเราได้ Elder ละ ฉันว่าถ้านางเข้าอะเราสู้ได้อยู่เพราะว่าเรามี Elder แต่ฉันกับทิสสองคนแล้วให้ซีเวียล่อบนก็น่าจะได้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าทิสน่าจะตีเร็วอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือฉันก็มีเบิลโลเรื่อยๆอะ ถือว่าให้ซีเวียไปล่อบนแล้วกันนะเมื่อกี้ น่าจะได้แหละ ถึงยังไงซีเวียตายก็ได้รับ buff Baron อยู่แล้วด้วยไม่น่ามีปัญหาอะไร ชิ้นสุดท้ายเดี๋ยวฉันตั้งใจว่าจะออกเป็น Staff of Flowing Water ดีกว่าพอตอนนี้จะเอามาเป็น combo Cosmic กับ Staff of Flowing Water เนาะเป็น build ลด cooldown ขั้นสุดค่าเร่ง skill เยอะช่ำนะคะเน้นแบบ โลฮาวีอะไรเงี้ย ได้โอ้โห อย่าไปตายกันนะ ใจไม่ดีเลยว่ะคือแบบได้ไหมอาทิตย์ โอเคโอ้โห แล้วคือทุกคนทิ้งฉันไว้คนเดียวก็ไปตายซะแบบนั้นไงก็ไม่แปลกใจหรอกว่าที่จะท้อเนาะแต่ฉันจะใจแข็งค่ะ ฉันได้ item ชิ้นสุดท้ายแล้วจะเบิ้ลโลสู้ชีวิตสู้เกมสู้มันค่ะตาเนี่ยเบิ้ลโลฮาวิมาออไฟก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกัน ก็เริ่มแล้ว ฉันก็เบิ้ลโลสนั่นอะตาเนี่ย เพราะว่าโลแค่5วิเท่านั้นค่ะ Seraphine build ฉันครบองค์ประกอบแล้วด้วย เบิ้ลโลแปลมีเฮล ว้าวเซตมาเลยเหรอ ก็เบิ้ลโลจ้าอยู่ด้วยกันเรื่อยๆนะอย่าเพิ่งขิดนะคะ เบิ้ลโลฮาวิก็คือเรื่อยๆจ้า มาเลยจ้า Oh my gosh ก็เบิ้ลโลเรื่อยๆค่ะเบิ้ลโลความสวยอะแมงเบิ้ลแฟดไปเบิ้ลโลให้มันเลย อะยิงกระสุนโน้ตแบบช่ำๆ <laughs> คิดว่ามันเบาเหรอคะไซล่ากระสุนโน้ต Seraphine อะ เดี๋ยวรอเบิ้ลโลความสวย Oh my god คือคิดเลยอะ เอาแต่ก็ไม่เป็นไรเบิ้ลโลไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าฉันว่ามันจบไม่ได้อ่ะเพราะมันอยู่กันตั้ง3คนอ่ะตอนเนี้ย กลับไปรีแล้วเดี๋ยวเตรียมเอา object ก็ได้นะเพราะว่ามีตัวจะเกิดเอ้ยมี object จะเกิดแล้วด้วย ฉันว่ามันเอาไม่ได้ทุกคนมันอยู่ตั้ง3ตัวมันกันบ้าน3ตัวไม่ได้หรอกเราไม่ได้มี buff Elder เด้อตอนเนี้ย เราไม่ได้มี buff Baron ด้วย โอ้โหแล้วคือไม่อยู่แบบเดียวบวกกันเลยโอ๊บชิบหาย โดนล้วงจัดๆซีเวียคือแบบไม่ได้ยืนเลยอะ โหแล้วทิศโดดไปขนาดนั้นคือเพื่อนกลับหมดแล้ว โอ้แล้วฉันก็ไม่น่ารอด ฉันว่าน่าจะเสีย object แล้วนะ ตอนเนี้ย คือแบบ นอยเวอร์โหฝั่งนั้นก็คือรู้นะว่าจะมาเอา คือโดนดักเลยอะเอสเรียลโอเค ยอมครั้งที่4แล้วปะตอนเนี้ย น่าจะใช่นะคะ น่าจะครั้งที่4แล้ว ฝั่งนั้นมี Elder แค่เซตกับไคสะแล้วก็ไซล่าน่ะ แต่ว่าเวลาบวกนี้ต้องรอดูจังหวะก่อนนะ เอาเดี๋ยวเซตมันเข้ามาเลยเหรอวะอ่ะเบิร์ดโลความสวย oh my fucking god เรียบร้อยไคสะพลาด ไคสะพลาดแล้ว โอ้เดี๋ยวถ้าเขาพลาดตัวเดียวก็ไม่ได้หมายความว่าเดี๋ยวจะไปล้วงลับตับแตกเขาขนาดนั้นค่ะใจเย็นๆรอฉันด้วย โอ้ยเมื่อกี้คือยังไม่กล้าเข้ากลัวนางเซตมันมาเดอ่ะเบิร์ดโลความสวยค่ะ ก็มาค่ะไม่ต้องกลัวจินไม่มี Elder เอาทุกคนอยู่เกาะกลุ่มกันไว้ ฉันจะเบิร์ดโลความสวยแบบสุดความสามารถ เบิร์ดโลความสวยแบบสุดความสามารถอ่ะเบิร์ดโลความสวยอีกรอบค่ะ โลฮาวิ โลฮาวิสนัน โลฮาวิสนัน มาเอาบาลอนแล้วทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวให้เพื่อนไปดันบ้านไป เหลือแค่เซตแล้ว โอ้โห เซตเก็บไอ้นั้นมันได้แล้วอะอีตัวเอสเรียว แต่ไม่เป็นไร อ่ะ ดันบ้านไปค่ะ เราได้บาลอนแล้ว กำลังไปสมทบ ตอนนี้ สู้มันค่ะซีเวีย กระแจกกระจายบาลอนใส่คลิป ตอนนี้เราจะสู้มัน เราจะสู้มันตีบ้านไป อ้าว ทุกความอดทน ทุกความพยายาม ทุกความใจแข็งของฉันที่ไม่กดยอม มันเห็นผลแล้วทุกเธอ โอ้ my god เหนื่อยมากตานี้